เทียปฏิบัติได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องนาทีมาที่ศาลเจ้าชินโตนะคะ
ที่ไหนครับ
ศาล
ที่มาที่ไหนครับ
ศาลเจ้าญี่ปุ่น
ศาลเจ้าสิงโต
โอเคศาลเจ้าชินโตเป็นศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะ แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ อืมเราจะมาไหว้ขอพรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ สามารถเข้าครั้งเดียวได้สูงสุด สิบสอง คน ตอนนี้เราน่าจะเข้าได้แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเราต้องชำระล้างก่อน
อ่าป้ายขึ้นป้ายครับ
นาทีขึ้นครับ ขึ้นมาทางนี้เลยครับผม เราต้องทำตามขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนนะ
พอมาถึงที่นี่ก็ต้องทำการ ชำระล้าง นี่ เขาจะบอกตามภาพนะคะ เราจะต้องล้างมือ ล้างหน้า และล้างมือนะคะ ไหนอะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าล้างก่อนแล้วเดี๋ยวล้างให้นาที
อ่ะกลับมา ตั้งมือแม่ตักให้นาทีหน่อย แม่ตักให้นาทีนะครับ
นาทีล้างมือ
ล้างมือ
ว่ามาเลย
ครับล้างมือ
ล้างหน้า
โอเค
ล้างหน้า ล้างหน้า ล้างหน้า
ล้างหน้าเลยอ่ะฮะ
ล้างมือ
โอเค
โอเค เดี๋ยว คุณแม่จะล้างมือนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ อ่ะน้องนาทีไป เข้า
สั่นกระดิ่งเลยค่ะ
อาทิที่สั่นกระดิ่งครับ
นาทีสั่นกระดิ่งนี้นะครับ
กระดิ่ง
อ๋อก่อนเข้าไปนะคะ เขาจะให้เราสั่นกระดิ่งก่อน นี่น้องนาที น้องนาทีทำการสั่นกระดิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน นี่ น้องนาทีเข้ามาแล้ว
เลยรูปรอ
ครับ
คำนับสองครั้งนะคะ
คำนับคำนับ
คำนับสองครั้งนะคะมองไปที่กระจกคำนับสองครั้งนะคะ
คำนับ
นาทีคำนับสองครั้งนะครับ
มองคำนับลงคำนับ
คำนับสองครั้งนะคะ
ก้มหัวคำนับ นับอีกทีนะ สอ
พนมมือนะคะตบมือสองครั้งค่ะ
ง นี่
นาทีพนมมือครับ
ตั้งใจ
ทำตามที่คุณป้าเขาบอกครับผม
ลงมือตบมือ
พนมมือ
ตบมือตบมือสองครั้งนะคะหนึ่งสองแล้วก็ขอพรนะคะ
ตบมือหนึ่งสอง นาทีขอพรเลยครับ
ขอพร
นั่งได้ค่ะไม่เป็นไร
บรรยากาศข้างในเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆนะคะ
ขอพรเสร็จแล้วก็จะคำนับอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ป๊าป๊ากำลังขอพรนะคะ อืม เป็นศาลเจ้า เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปลาอันนี้มันยังไงนะคะ หนูต้อง
ปลา ปลานี่ก็ เขียนขอพรนะคะแล้วก็ลงวันที่แล้วก็ลงชื่อนามสกุลเรา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอพรกับปลานะที่หยิบปลามาเร็วครับ
นี่หยิบปลามาตัวหนึ่งลูก
เดี๋ยว เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งร้อยบาทจะสแกนได้เลย
น้องนาที นะให้น้องนาที เขียนปลาขอพรนะครับนี่ปลา ขอพรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของศาลเจ้าชินโตนะครับมา ขอพรได้นะครับ ด้านใน นี่นะครับ
เอาเอาไปให้ พ่อเขียนตัวปลา
ครับมาให้พ่อเขียนเนาะ
หยิบปลายัง
ที่ที่หยิบปลามาตัวหนึ่งครับ
มาที่เอาปลามาตัวหนึ่งครับผม
อ่ะ
ปลามาตัวหนึ่ง
อ่าหยิบปลาหนึ่งตัว
เขียนตรงนี้เนาะ นี่น้องนาทีกับคุณแม่ก็เขียน ขอพร นะครับขอพรศาลเจ้าก่อนนะครับ คุณแม่เขียน เขียนใส่ตุ๊กตาปลานะครับ ก็มี หลายอย่างเนาะให้เขียนได้แต่ว่าคุณแม่ อันนี้เลือกตุ๊กตาปลาแล้วน้องนาทีเลือกเนาะน้องนาทีเลือกเป็นตุ๊กตาปลา ที่ที่จะเขียนขอพรนะครับ นี่ คุณแม่เขียนครับ คุณแม่เขียนใส่ตุ๊กตาปลา น้องนาทีก็รอคุณแม่เขียนนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็มาขอพรได้นะครับที่ศาลเจ้าชินโตศรีราชานะครับ นะครับบรรยากาศ
น้องนาทีครับถือปลาเดี๋ยวเราเอาปลาไปแขวนข้างนอกกัน
นี่นะครับบรรยากาศในศาลเจ้า นี่ ครับ
ตอนนี้เราก็ขอพรเรียบร้อยแล้วน้องนาทีก็ชอบปลามาก
ขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ปลานี่เราซื้อกลับบ้านได้ไหม
<laughs> ไอ้เดี๋ยวเอาไปแฝงนะครับ ไปแฝงข้างนอกนะครับ
โอเคน้องนาทีออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่น้องนาทีขอพรเมื่อกี้นะคะ เราได้เขียนเรียบร้อยแล้ว มาแขวนตรงด้านนี้นะคะ
นี่นะครับ
ด้านข้าง นาทีเข้าไปแขวนเลยลูกแขวนเลยครับ
อาแฝงเลยลูก
ป๊าป๊าช่วยน้องนาทีแขวนหน่อย
แฝงตรงไหนลูก
นี่นะคะ นาทีปัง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 เลยโอ้นาทีหอมปลาด้วย อืมให้ใน YouTube นาทีปังปังนะคะ คุณแม่ก็เขียนให้น้องนาทีทำ YouTube สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับศาลเจ้านี้
สำหรับศาลเจ้า
จริงๆเขามีเครื่องรางขายด้วยนะคะ เราสามารถซื้อเครื่องลงเครื่องรางเนี่ย กลับไปบูชาได้เลยนะคะ นี่นะคะ นาทีคำนับไปแล้วใช่ไหมลูก
เสร็จแล้วคือคำนับยังคำนับให้ต้องนาทีผ่านนะครับแต่นาทีมาขอพรศาลเจ้า
คำนับเรียบร้อยแล้ว วันนี้นาทีนะคะ ใครอยู่ไม่ไกลนะคะ อยากให้มาขอพรนะ นี่น้องนาทีสั่นกระดิ่งอีกแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือ ศาลเจ้า เหมือนยกญี่ปุ่นเอาไว้ที่นี่นะคะ ญี่ปุ่นเอาไว้ที่นี่ เราไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะ เราก็สามารถมาขอพร ได้เลยนะคะ ภายในข้างในเนี่ยค่อนข้างดูแบบ ดู สุขุมมากเลยนะคะ สวยมากเลยเนี่ยหน้าที่ยืนตรงนี้หน่อยสิครับ
ที่ตรงนี้
ตรงข้างๆเนี่ยเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้นะคะ
ข้างๆศาลเจ้า ง่ายๆมาทำมา
อ่ะหน้าที่หันมาเร็ว
ง่ายๆ
นาทีครับผม หนึ่งสองสาม
นิ้วกัน
โอเคครับผม อ่ะแล้วที่ปิดคลิปหน่อยเร็ว
ปิดคลิปหน่อย
สำหรับวันนี้
ฝากกดสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดติดตามเพื่อใหม่ที่นะครับ
บ๊ายบา
ไปเขาบอกว่าเลยไปเขาบอกว่าเลย
ย
ไปเขาบอกระวังลื่นครับผม
แล้วรอติดตามเราคลิปหน้านะครับว่าครอบครัวเราจะไปไหนกันต่อนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ น้องนาทีไปแล้วครับผม
ไปเลยครับผม